ประสานมาเนี่ยประสานมานี่
เรารออยู่ที่โน่น ตาเด้อ ตาด้วยตานะครับ ครับครับ
ครับ น้ำถวายยกน้ำถวายนะครับยกน้ำถวายนะครับ
สาธุสาธุสาธุ
จับรวมกันเลยครับจับรวมกันเลยครับ จับต่อกันเลยไม่ต้องก้มครับเงยหน้าก็ได้ครับเราบูดูหลวงตาเลย ก้ม ได้นะครับได้นะครับ เอากุญแจออกกุญแจออกมาแล้ว ถือ ยกน้ำขึ้นนะครับยกน้ำขึ้น ถวายน้ำ ยกน้ำขึ้นนะครับยกน้ำ
ต้องพนมมือจับน้ำเลยครับ
แต่น้ำนะครับแต่น้ำได้เลยได้เลยครับแต่น้ำไว้ไปยกแต่ไว้ ครับโอเค โทรศัพท์นี้ ครับ สาธุ สาธุนะครับสาธุแต่น้ำเลยไม่ต้องยกก็ได้ครับ ได้ จะล่วงแล้ว พนมมือได้พรทุกคนนะครับได้ทุกคนเลย เอาเร็วๆนะครับวางมือถือนะครับวางมือถือมือถือวาง
กระดานไม้กระดาน
อะไรนะครับ เอา
ยกมือ
ยกขึ้นครับยกขึ้น
ยกน้ำถวายเลยนะครับ
สาธุนะครับสาธุเลย ยกน้ำขึ้นมองหลวงตาได้นะครับไม่ต้องก้มหน้านะครับหลวงตาจะเหนื่อย โอเคนะครับ ยกน้ำขึ้นแต่น้ำก็ได้ครับแต่น้ำด้วยจับมือจับน้ำจับน้ำไม่ต้องกราบไม่ต้องกราบ จับน้ำถวาย
ยกเลยผู้ชายยกขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นเลยยกขึ้นเลยยกขึ้นยกขึ้นครับนี่แม่จับมือจับไว้
แต่น้ำนะครับแต่น้ำ
มือจับไว้นะครับ ต้องบอกมือจับมันไม่แตะนะถ้าแตะท่านจะบอกว่าแกะ น้ำเลย โทรศัพท์มาครับโทรศัพท์ มือจับน้ำไว้ให้น้ำมือจับไว้ลูก
จับน้ำด้วยจับน้ำ
ครับจับน้ำเอา
จับไหว จับน้ำอย่างเดียวจับ12
สาธุนะครับ สาธุเลยนะครับสาธุอ้าว มียามียามียา
ได้ยัง ได้
ส
โทรศัพท์วางกับพื้นครับ
วางมือถือยกน้ำ
ท่านห่วงผ้าทำให้หลวงตาช้าท่านหนักบาตรหนักย่ามนะครับท่านเดินไปหลายกิโลนะครับ
จ้าจ้าไม่เอาครับ
โอ้ย ยิ่งบอกก็ยิ่งไม่รู้จะไม่เข้าใจนะ
เขานั่งไม่ได้ก็ยืน นั่งไม่ได้
อย่าลืมถ่ายรูปแล้ววางโทรศัพท์กับพื้นก่อน โทรศัพท์วางออกจากมือแล้วจับแท่งน้ำเอาบุญนะครับใครอยากได้บุญเอาบุญใครอยากได้ภาพเอาภาพนะครับ พูดตรงๆนะครับได้ภาพแล้วก็เอาบุญต่อนะจ๊ะลูกยกแท่งน้ำขึ้น พวงมาลัยคล้องแขน เจ้าที่แนะนำให้พวงมาลัยคล้องแขนตัวเองนะครับคล้องแขนไม่ต้องจับนะ คล้องแขนครับคล้องแขนยกน้ำขึ้น พวกเราต้องทำตามเจ้าหน้าที่แนะนำไม่งั้นหลวงตาท่านเหนื่อยนะครับหลวงตาเดินทางระยะไกลแบกย่ามแบกบาตรหนักๆนะครับ ให้ทำตามเจ้าที่แนะนำคุณแม่นั่งลงเลยนะครับ
นั่งรถนะครับนั่ง
ไม่ต้องถวายเงินนะครับเอาเงินออกจากมือเลยหลวงตาไม่รับเงินนะ
ในมือนะครับในมือ เอามือไม่ได้ครับ เงินไม่รับปัจจัยนะวางครับวาง
สาธุได้ วางเงินกับพื้นก่อน
เงินครับ ตั้งไม่เอานะครับ
พนมมืออย่างเดียวจ้ะทำบุญอย่างเดียวนะ
มืออย่างเดียวนะครับ
จับแท่งน้ำไว้ลูกโทรศัพท์วางกับมือครับเอาบุญไม่ได้บุญนะครับ วางโทรศัพท์กับพื้นนะครับไม่ทันนะครับเอาใหม่นะ
หลวงพ่อเข้าปั๊มไหมครับเนี่ย
เอา
เข้าใช่ไหม
เอา
ก็ฉันเพลเลยใช่ไหมหลวงพี่
ไม่ฉัน
อ๋อฉันมื้อเดียวเหรอ
โทรศัพท์ครับโทรศัพท์ในมือนะครับ
เงยหน้าขึ้นมองตาเลยนะครับเจ้ากระแตน้ำจับน้ำเลย
โทรศัพท์ในมือครับ
วางโทรศัพท์ครับวางโทรศัพท์
วางโทรศัพท์นะครับในโทรศัพท์ไม่เคาะนะครับ
นะครับสาธุเลย
โทรศัพท์ไม่เคาะนะครับเห็นโทรศัพท์ไม่เคาะเอาออกจากมือครับโทรศัพท์ออกจากมือ
สาธุเลยนะครับสาธุเลยโทรศัพท์วาง พวกโทรศัพท์นี่เอา ไม่เป็นไร
เอาวิ่งมาข้างหน้าก็ได้
ผม